สองเทคนิคนะครับเผชิญทุกปัญหาแบบไม่หงุดหงิดเลยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยเวลาผมไปสัมมนาจัดงานต่างๆ หรือว่าให้คำปรึกษาเนี่ยทำไมถึงสามารถควบคุมอารมณ์ได้นะครับผมให้เทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับซึ่งทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราหงุดหงิดกับปัญหาใดก็ตามนะครับวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าระดับคลื่นของสมองคุณจะต่ำลงทำให้ไอเดียในการแก้ปัญหาหายไปนะครับข้อที่หนึ่งคือคุณต้องจับตัวเองได้ก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้คุณเริ่ม มีอารมณ์แล้วถ้ามีอารมณ์คุณต้อง หยุดนะครับยุ่งกับปัญหานั้นชั่วคราวนะครับเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยถ้าเราถอยออกมานิดนึงเนี่ยสิ่งกระตุ้นจะหายไปทำให้อารมณ์คุณหงุดหงิดน้อยลงนะครับดังนั้นคุณก็แค่ไปเปลี่ยนโฟกัสเรื่องอื่นนะครับไปเปิดมือถือดูเรื่องตลกตลกหรือว่าไปเดินเล่นแค่นี้ อารมณ์ของคุณก็จะเบาแหละ ข้อที่สองก็คือถ้าอารมณ์คุณไม่พร้อมที่จะเผชิญปัญหาเพราะว่าบางคนเนี่ยเจอปัญหาอย่างเช่นทะเลาะกับคนที่บ้านแต่ว่าถ้าเจอหน้ากันคือคุยไม่ได้เลยนะครับเทคนิคที่ผมให้ง่ายๆก็คือคุณเอาเรื่องนี้ไปเล่าแล้วก็ปรึกษาให้คนอื่นช่วยพูดคุยแทนพูดง่ายคือข้อที่สองคือหาบุคคลที่สามครับมาช่วยบุคคลที่หนึ่งคือ คนคนที่เอาหงุดหงิดกับเขาอยู่นะอาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจลงรอยกันคนที่สองคือเราดังนั้นหาบุคคลที่สามมาช่วยเนี่ยบุคคลที่สามจะช่วยแก้ปัญหานี้อย่างมีเหตุมีผลนะครับเราไม่ได้หมายความว่าเราไปเล่าให้ฟังแล้วเพื่อให้เขาอยู่ข้างเราไม่ใช่ครับเพื่อให้เขาสมานปัญหาเนี้ยให้มันหายไปนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูเพราะว่าผมเคยพูดไว้ในสัมมนาที่ชื่อว่า Power Brain ถ้าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เราไม่สามารถควบคุมโลกใบนี้ได้ส่วนใครก็ตามสนใจสัมมนา Power Brain อยากรู้ว่าผมเคยสอนอะไรนะเป็นความรู้ที่สามารถเอาไปใช้กับ everything เลยนะทุกปัญหาบนโลกใบนี้คุณสามารถ สอบถามทีมงานใน ไลน์ at Doctor Team หรือใน Inbox ของ Facebook ก็ได้แล้วคุณจะรู้เลยว่าถ้าคุณสามารถควบคุมอารมณ์ได้ก็เท่ากับควบคุมโลกใบนี้ของคุณได้นะครับดังนั้น อารมณ์เท่ากับโลกของคุณนะครับพิมพ์คำนี้ไว้นะอารมณ์เท่ากับโลกของคุณนะครับและใครสนใจนะครับความรู้แบบนี้ใน Facebook นะครับกด follow แล้วก็กด see first ถ้าใน YouTube กดติดตามแล้วกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้นะครับความรู้แบบนี้ผมจะส่งถึงมือถือทุกคนทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีมสวัสดีครับ